สงสัยครับว่าเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางแบบนี้คืออะไร โดยทั่วไปนั้นนะครับ เครื่องหมายจราจรบนพื้นทางนั้นมีด้วยกันหลายประเภท และมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป เช่น แบบที่มีความหมายบังคับให้ปฏิบัติตามไงล่ะครับ หรือมีความหมายเป็นการเตือนให้ระมัดระวัง ให้ทราบล่วงหน้าถึงสภาพทาง หรือข้อมูลอย่างอื่นที่เกิดขึ้นในเส้นทางข้างหน้าครับ ที่อาจจะเป็นอันตรายหรือเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ อย่างเช่น การฉาบผิวจราจรเพื่อลดการลื่นไถล และเพื่อเป็นจุดสังเกตก่อนถึงทางโค้ง หรือจุดเสี่ยงบนเส้นทาง motorway ครับ และยังมีเครื่องหมายจราจรบนพื้นทางที่มีไว้เพื่อแนะนำครับ เช่น ภาพเครื่องบินบนพื้นทางแบบนี้ ก็เพื่อแนะนำเส้นทางก่อนถึงสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง